สวัสดีครับ ผมน้องบัทเทอร์ เด็กชายจิไรพัฒน์คำอ้าย วันนี้ผมจะมาเล่านิทานคุณธรรมสอนใจ นิทานเซน ตอนเส้นทางของตะเกียง ในคืนหนึ่งศิษย์ถามอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ ท่านมองเห็นเส้นทางสู่การรู้แจ้งได้อย่างไร อาจารย์ไม่ตอบ แต่จุดตะเกียงน้ำมันขึ้นมา แล้วเดินนำศิษย์ไปในความมืด ขณะเดินอาจารย์พูดว่า เจ้าอะมองเห็นเส้นทางข้างหน้าไหม ศิษย์ตอบว่า ผมมองเห็นเฉพาะที่แสงตะเกียงส่องถึงครับ อาจารย์พยักหน้า เช่นเดียวกับชีวิต เจ้าไม่จำเป็นต้องเห็นเส้นทางทั้งหมด แต่จงเดินไปทีละก้าวในแสงสว่างที่มีอยู่ ข้อคิดชีวิตไม่จำเป็นต้องเห็นจุดหมายปลายทางทั้งหมด ขอเพียงกล้าก้าวเดินไปข้างหน้า ในสิ่งที่เรารู้ในปัจจุบัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมน้องบัทเทอร์ เด็กชายจิไรพัฒน์คำอ้าย วันนี้ผมจะมาเล่านิทานคุณธรรมสอนใจ นิทานเซน ตอนดอกไม้ในใจ ศิษย์ถามอาจารย์ว่า อาจารย์ครับทำอย่างไรจึงจะพบความสุขที่แท้จริง อาจารย์ยิ้มและบอกให้ศิษย์ไปเก็บดอกไม้ในสวน เมื่อศิษย์กลับมา อาจารย์ถามว่า ดอกไม้เหล่านี้สวยงามไหม ศิษย์ตอบว่า สวยงามมากครับ อาจารย์กล่าวว่า แต่หากเจ้าถือดอกไม้ไว้ตลอด มันจะเหี่ยวเฉา และเจ้าจะเสียใจ ดังนั้นจงปล่อยให้ดอกไม้อยู่ในที่ของมัน แท้จริงแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การมองเห็นและยอมรับความงามที่อยู่รอบตัว ข้อคิดความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการครอบครองสิ่งต่างๆ แต่เกิดจากการมองเห็นและยอมรับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมน้องบัทเทอร์ เด็กชายจิไรพัฒน์คำอ้าย วันนี้ผมจะมาเล่านิทานคุณธรรมสอนใจ นิทานเซน ตอนแก้วน้ำที่เต็มแล้ว วันหนึ่ง ศิษย์หนุ่มเดินทางมาหาอาจารย์ พร้อมกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ศึกษาและเรียนรู้มามากมาย แต่ยังรู้สึกว่าชีวิตว่างเปล่า ท่านช่วยแนะนำข้าพเจ้าได้ไหม อาจารย์มองศิษย์แล้วยิ้ม ก่อนจะนำแก้วใบหนึ่งมาตั้ง และเริ่มเทน้ำลงไปจนเต็ม แล้วก็เทต่อจนล้นออกมา ศิษย์รีบพูดว่า อาจารย์ น้ำล้นออกมาแล้ว มันไม่มีที่ว่างพอ รับน้ำอีกต่อไป อาจารย์ตอบว่า ถูกต้อง เช่นเดียวกับใจของเจ้า หากมันเต็มไปด้วยความรู้และทิฏฐิ มันจะไม่มีที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ จงทำให้ใจของเจ้า เหมือนแก้วที่ว่างเปล่า และเจ้าจะสามารถรับสิ่งที่แท้จริงได้ ข้อคิดการเรียนรู้ที่แท้จริง เริ่มจากการปล่อยวาง และเปิดใจรับสิ่งใหม่ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมน้องบัทเทอร์ เด็กชายจิไรพัฒน์คำอ้าย วันนี้ผมจะมาเล่านิทานคุณธรรมสอนใจ นิทานเซน ตอน เส้นทางที่สมบูรณ์แบบ ศิษย์ถามอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ เส้นทางที่สมบูรณ์แบบในชีวิตคืออะไร อาจารย์พาศิษย์ไปที่สวน แล้วชี้ไปที่ดอกไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งมีใบที่ฉีกขาด ดูดอกไม้นี้สิ มันยังสวยงามไหม ศิษย์มองแล้วตอบว่า ถึงใบจะฉีกขาด แต่ดอกมันยังงดงามครับ อาจารย์กล่าวว่า เช่นเดียวกับชีวิต เส้นทางที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่การไม่มีข้อบกพร่อง แต่คือการยอมรับและเห็นคุณค่าของสิ่งที่เป็นอยู่ ข้อคิด ความสมบูรณ์แบบ ไม่ได้อยู่ที่ไร้ข้อบกพร่อง แต่อยู่ที่การยอมรับ และชื่นชมในความงดงามของชีวิตในแบบที่มันเป็น แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมน้องบัทเทอร์ เด็กชายจิไรพัฒน์คำอ้าย วันนี้ผมจะมาเล่านิทานคุณธรรมสอนใจ นิทานเซน ตอนก้อนหินในรองเท้า ศิษย์ถามอาจารย์เซนว่า อาจารย์ครับ ทำไมชีวิตคนเราถึงมีแต่ความทุกข์ อาจารย์พาศิษย์เดินขึ้นภูเขา ระหว่างทางบอกให้ศิษย์ใส่ก้อนหินเล็กๆเข้าไปในรองเท้าของตัวเอง เมื่อเดินไปได้สักพัก ศิษย์เริ่มรู้สึกเจ็บเท้า จึงพูดขึ้นว่า อาจารย์ครับ ผมเดินต่อไม่ไหวแล้ว ก้อนหินนี้ทำให้ผมเจ็บ อาจารย์ยิ้ม และตอบว่า ก็เช่นเดียวกับทุกข์ในชีวิต มันไม่ใช่เพราะทางเดิน แต่เป็นสิ่งที่เธอเลือกแบกไว้เองต่างหาก ข้อคิด ทุกข์ในชีวิตส่วนใหญ่มาจากสิ่งที่เราเลือกจะยึดถือปล่อยวางเสียบ้าง แล้วเราจะเดินต่อได้ไกลขึ้น แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ